สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่กับแปลงต้นสักนะครับ พอดีถ้าวันนี้ฝนไม่ตกเนี่ยผมก็จะมาดึงแปลงนู้นแล้วนะ เนี่ยตกทั้งคืนนะนะครับเพิ่งหยุดนะครับประมาณตีห้าเนี่ย นี่ดูแปลงข้างบนเขานี่ แล้วก็ ผมซ่อมข้างหลังไปนะครับนะ เห็นน้ำปิ่มๆนะครับ ก็มันเปิดลงน้ำไม่ได้นะเพราะว่านายังไม่ฉีดยาคุมนะครับนาโน่นน่ะนาข้างล่างนะครับ ก็ คงจะปลูกไม่ทันกันแล้วครับ เดี๋ยว รอบหน้าเนี่ยฝนมันก็จะเบาบางนะ เดี๋ยวมันน้ำไม่ไม่ไม่ออกไม่มีทางออกดีนักนะครับ เดี๋ยวจะเอารถมาปั่นแล้วก็หว่านข้าวกินดีกว่านะ นะครับ แล้วก็จะมีรถเกี่ยวมาว่างมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็หวานๆไป ชนแหลมๆเนี่ยมันมัน น้ำไม่ขังนะครับ ก็คือข้าวโพดเนี่ยได้สองสามคืนเนี่ยเรายังไม่ขึ้นนะแล้วน้ำไม่ขังนะครับ พอฝนตกมาแล้ว แดดมันไม่ร้อนจัดนะ ยังไงก็ขึ้นนะครับ ยังไงก็ขึ้นแบบเนี้ย ขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าฝนตกมาแล้วหยอดเสร็จปุ๊บฝนตกเนี่ยมันไม่ได้นะครับ นะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มาให้ดูนะว่าฉีดยาคุมไปรอบเดียวเนี่ย หญ้ามันขึ้นหรือเปล่านะครับ อันนี้ข้างทางไม่ต้องไปดูมันนะครับข้างทางเดี๋ยวยา ดูดซึมมาฉีดหรือไม่ก็ตัด คงจะไม่ตัดแล้วครับคงจะเป็นฉีดยาเอานะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นลูกลงลูกรังนะครับตัดหญ้ามันอันตรายนะครับ โดนหน้าคงหน้าแข้งมามันไม่คุ้มกันนะครับถึงใส่รองเท้าบูทก็ตามนะ อ่ะผมมาให้ดูนะครับหญ้าตัวเนี้ย เขาเรียกว่าหญ้าแห้วหมูนะครับ เนี่ย หญ้าแห้วหมู ตรงเนี้ยหญ้าแห้วหมูเพียบนะครับโซนเนี้ย นะ ผมทำยังไงครับมันถึงมันไม่มีหญ้าแห้วหมูแม้แต่ต้นเดียวเนี่ย ในไร่เนี่ยนะครับผมไม่ลงไปนะมันเละนะครับ มีท่านผู้ชมถามมานะครับว่า จะกำจัดหญ้าแห้วหมูจะคุมจะกำจัดยังไงนะครับ ไม่ให้หญ้าแห้วหมูเนี่ยมันขึ้นในไร่ของเรานะครับ แห้วหมูเนี่ยมันเป็นตัวฉกาจเลยนะเวลาเรา ทำข้าวโพดหรือทำข้าวเนี่ยถ้ามีแห้วหมูก็เรียบร้อยนะครับถ้ามันขึ้นเนี่ย มันจะมีหัวนะครับ เนี่ย มันจะเป็นหัวอยู่ข้างล่างเลยแหละ หัวเล็กๆๆๆๆๆนะครับ ฉีดยายังไงก็ไม่ตายนะครับ สรุปแล้วเราคุมให้มันอยู่ แล้วก็ พอมันขึ้นมาเนี่ย เราฉีดยาคุมฆ่าอย่างที่ผม อย่างที่คลิปที่แล้วเนี่ย ยังไงก็ตายนะครับ แห้วหมูตายนะ ถ้าทำวิธีนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ไม่มีนะ เมื่อก่อนแห้วหมูเยอะนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงที่ผมถ่ายเนี่ย ปีสองปีที่แล้วนะครับ พอเปลี่ยนมาทำวิธีแบบเนี้ยนะ ไม่ไม่ได้เก็บร่องไม่ได้ทำอะไรนะครับ ฉีดยาคุมตั้งแต่เจ็ดวันแรกนะครับ แล้วสามสิบวันคุมค่าอีกทีนึง อ่ะ ดูมาดูนะครับ เนี่ย อันนี้หน้าฝนนะ หน้าฝนนะครับ ผมให้ดูมันไม่มีหญ้าเลยนะครับ ในในป่าข้าวโพดเนี่ย นะ ให้ดูนะครับ มีบางคนเนี่ยบอกว่า ปล่อยให้มันขึ้นตั้งแต่แรกนะครับ ไม่ฉีดยาคุม ให้ค่อยมาเก็บคุ้มค่าเอาทีหลังนะ ไม่ได้นะครับ อย่างข้าวโพดเนี่ยได้สามสิบวันเนี่ยเนี่ยเนี่ยได้สามสิบวันนะครับอ่ะข้าวโพดได้สามสิบวันนะครับ ถ้ามันไม่มีหญ้าเราก็ต้องฉีดยาตัวนั้นนะครับ ยาคุมฆ่าเนี่ย บางทีข้างในเนี่ยต้นข้าวโพดอ่าต้นหญ้ามันอาจจะเล็กๆๆๆค่อยๆแทงหน่อเยอะนะครับเนี่ย อีกประมาณสัก สามสี่ วันเนี่ยผมจะฉีดยาคุมฆ่านะครับ ใช้โดรนฉีด เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันอยู่ไม่อยู่นะครับ พอโตพออะไรเนี่ยมันหญ้ามันงอกไหมหญ้ามันตายไหมนะครับ นะ ประมาณนั้นนะครับ เนี่ยผมถึงบอกว่าหญ้าเนี่ยมันก็สำคัญนะครับ เดี๋ยวรอถ้าเราไม่คุ้มค่าตั้งแต่สามสิบวันนะ พอข้าวโพดขึ้นคุมดินเสร็จปุ๊บเนี่ยหญ้าขึ้นเสร็จนะครับ ได้ถึงเวลาสี่สิบห้าวันเนี่ย สี่สิบ สี่สิบห้าวันเนี่ยเราต้องหว่านปุ๋ยอีกหนึ่งรอบ เราจะหว่านปุ๋ยให้หญ้า เราไม่ได้หว่านปุ๋ยให้ข้าวโพดนะครับ นะ ต้องเข้าใจด้วยนะครับ อันไหนสิ่งที่มันลดต้นทุนได้ก็ลดนะครับ อันไหนที่มันลดไม่ได้นะครับ เป็นเป็นมันมันสำคัญนะครับ เนี่ยยาคุมเนี่ย ระบบหญ้านะครับ ระบบฆ่าหญ้าเนี่ย อย่าไปเสียดายมันนะครับ ผสมในปริมาณที่มันกำหนดไว้นะครับ เนี่ยจะโดนฉีดสองรอบนะครับ ทั้งที่หนอนมันก็ดุนะครับ ดุนะ อันนี้ก็เหลือประมาณสี่ไร่นะครับ ข้างหลังเป็นน้ำไปละ เดี๋ยวทำข้าวไร่หนึ่ง ตรงโน้นก็ลุ้นเอาอีกไร่หนึ่งโอเคนะครับ มันก็อย่างนี้แหละครับ หน้าฝนนะ มันเปิดลงไปข้างล่างไม่ได้นะครับ เขาฉีดยาคุมนะ เขาปิดเอาไว้ ผมก็ไม่เปิดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเอารถมาปั่นหว่านข้าวนะครับนู่นเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู มองทางนี้มันเหมือนน้อยนะครับ พอไปมอง พอไปอยู่ใกล้ๆยืนใกล้ๆเนี่ยมันเยอะนะ เป็นไร่กว่า ไร่กว่าๆนะครับนะข้างหลังโน้น เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวรถลงมาปั่น จะติดหรือติด จะติดไม่ติดก็ไม่รู้นะครับ เนี่ย พูดถึงเรื่องหญ้านะครับ เวลา ถึงเวลากำหนดมันอ่ะ คุณต้องฉีดนะครับ เจ็ดวันกับสามสิบวันเนี่ยนะครับ แต่นะครับ ฮะ แต่ถ้า คุณบำรุงแล้วพื้นที่ของคุณมันมันไม่สวยเนี่ยนะครับ สามสิบวันมันก็ยังไม่เล็ก มันยังไม่โตขนาดนี้นะครับ อันนี้ไม่ถึงสามสิบวันนะครับ ประมาณยี่สิบเจ็ดวันนะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดวันเนี่ยนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ถ้าสามสิบวัน ยี่ ยี่ ยี่สิบห้าวัน ยี่สิบหกวันเนี่ยไม่โตขนาดนี้นะครับ คุณก็ต้องเลื่อนไปนะ ไม่ใช่ว่า คุณจะมาดูผม สามสิบวัน สามสิบวันจะจะนับวันตั้งแต่เม็ดลงดินแล้วมา ไม่ได้นะครับ มานับตามผมก็ไม่ได้ตัวคุณต้องดูด้วยนะครับว่า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด วันของผมเป็นเป็นแบบนี้ แล้วเดี๋ยว สามสิบ วันฉีดยา เอาโดรนมาฉีดยาเนี่ย คุณก็ต้องมาดูอีกทีนึงว่า ต้นมันเท่ากันหรือเปล่านะครับ พันธุ์เดียวกันไหม ต้นเดียวกันไหม นะครับ ถ้าต้นประมาณเดียวกันให้ฉีดได้ ถ้าเกิดว่าคุณยังต่ำกว่านะครับ ถ้าคุณยังไม่ถึงขนาดนี้ คุณก็ต้องเลื่อนเวลา คุณก็ต้องเลื่อนเวลาออกไปนะครับ นะ ประมาณ สามสิบสาม สามสิบสี่ วันอย่างเงี้ย ให้มันต้นได้ขนาดนี้ก่อนนะครับ อีกประมาณสัก สี่ห้า วันเนี่ย แล้วค่อยมาฉีดนะครับ นะ ประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำโตมากกว่าผม คุณก็ต้องล่นลงลงนะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด วันเนี่ย คุณก็ต้องฉีดแล้วนะครับ นะ ประมาณนั้น ไม่ว่า ดินแห้งหรือดินเปียกฉีดได้หมดนะครับ ขอให้ฉีดนะครับ ยาคุมเนี่ย นะ คุณท่านผู้ชมทำฟังไว้นะครับ ยาคุมเนี่ยได้เวลาก็ฉีดเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจว่าจะ เปียกหรือจะแห้งนะครับ ฉีดได้ฉีดเลยนะครับ ประมาณนั้น นะครับ อ่า ถึงไหนแล้วเนี่ย พอดี เขามาแวะถามนะครับ แวะคุยกัน ก็ เนี่ย ให้ดูนะครับว่า หน้าฝนแบบเนี้ยมันมีหญ้าที่ไหนนะครับ ทุกหน้านะครับ ไม่ต้องกลัวหญ้าเวลาผม เวลาเราทำเยอะๆ เวลาเราทำบ่อยๆนะนะครับ ถ้าทำปีละครั้งหญ้ามันก็เยอะนะครับ ถ้าเราปล่อยให้รกนะ คือข้าวโพดเนี่ยมันทำได้ตลอดนะครับ ขอให้เราทำต้นให้ได้นะครับ เนี่ยทำรุ่นให้ได้เนี่ย แล้วฝนมาจะมาก็มานะครับ แต่ถ้าเกิดว่า น้ำมันท่วมขังมันก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับ ข้าวโพดเป็นพืชไร่นะ มันไม่ใช่พืชในน้ำนะครับ แฉะไม่ได้นะ ฝนตกมาพอฝนหยุดปุ๊บเนี่ย น้ำจะไม่ น้ำจะต้องไม่มีในไร่นะครับ ตอนฝนตกเนี่ยน้ำมันก็ท่วมเหมือนกันนะครับ น้ำมันเยอะนะ มัน มันตกทั้งคืนเนี่ยวันนี้นะครับ ตกทั้งคืนเลยนะ มันตกไม่แรงนะครับ แต่มันก็รวมกันเนี่ย มันก็กลายเป็นน้ำท่วมไปเลยนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ย อย่างนู้นนะครับ มันก็จะมีท่ออยู่ข้างไร่ผมนะครับ มันก็จะไปรวมมันอยู่ตรงโน้น ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวโดนมาก็จะฉีดให้ดูนะครับมันผสมอะไรยังไงนะก็ก็บอกไปแล้วแหละคลิปเมื่อวานนะครับ นะ ขอให้ฉีดนะครับยาคุมครั้งแรกเนี่ย อันนี้ห้าไร่เนี่ยผมใส่แค่ซองแค่โลเดียวนะครับอย่าไม่ต้องใส่เยอะนะครับยาคุมเนี่ยไม่ต้องใส่เยอะ ยังไงก็อยู่นะครับไม่ว่าแห้งหรือว่าแฉะ หรือว่าความชื้นมีนะครับไม่เกี่ยว พอต้นข้าวโพดพอเราหยอดข้าวโพดเนี่ยใบมันบานนะครับ พอใบมันบานรับยารับฮอร์โมนได้เนี่ย ให้เราใส่ ครึ่งกิโลต่อสามไร่นะครับ สามไร่นี่ใส่ครึ่งกิโลนะครับ ไม่ใช่ว่าลดต้นทุนอะไรนะครับ คือปริมาณเนี้ยมันจริงๆซองหนึ่งเนี่ยนะโลนึงนะครับอาราซีนนะครับยาคุมข้าวโพดเนี่ย หนึ่งกิโลมันใส่ได้สามไร่แต่ผมใส่หนึ่งกิโลหกไร่นะครับ เราต้องลดปริมาณนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุ้มค่าอีกทีนึง ถ้าเราใส่ยาแก่ถ้าต้นไหนเราฉีดโดนใช่ไหม ถ้าต้นไหนมัน โดนมันซ้ำเนี่ย ต้นข้าวโพดจะยุบนะครับ ต้นข้าวโพด จะมีโอกาสตายนะครับ หรือไม่โตนะครับ หรือไม่โต เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาแค่พอดีพอดีนะครับ นะ แต่บางอย่างบางยาหนอนเนี่ยเราก็ต้องผสม ข้างขวดนะครับ ยี่สิบมิลลิลิตรต่อยี่สิบลิตรนะครับประมาณนั้นสองยี่ มันก็ตามขวดนะครับ นะฮอร์โมนไม่ต้องตามก็ได้แต่ยาหนอนเนี่ยขอให้ตามขวดนะครับตามที่เขาเขียนมาว่าปริมาณเท่าไหร่ผสมเท่าไหร่ต่อไร่เท่าไหร่กี่ลิตรนะครับ แค่นั้นแหละโอเคนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ